Let's fucking go! Let's fucking go.
Deadpool and Wolverine มหกรรมรถไฟเหาะโคตรมัน อัดแน่นด้วยเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยม หากใครเนี่ยอยากจะดูหนัง fan service ที่จัดเต็มยิ่งกว่า No Way Home เนี่ยครับ Deadpool and Wolverine นี่น่าจะตอบโจทย์ทุกคนอย่างมาก ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ใครที่ติดตามฮีโร่มาเวลฝั่ง Fox มาเนี่ย คุณจะรักหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ เขาพร้อมที่จะป้อนเซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเวลา พร้อมกับสร้างปรากฏการณ์ที่คนดูยังเฮ กรีดร้อง และก็ปรบมือ เหมือนกับเรานั่งรถไฟเหาะที่ถึงเครื่องมากๆครับ
But I care. I want to use that for something important.
เนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากมายครับ ซึ่งอาจจะดูอ่อนที่สุดในรอบ 3 ภาคของ Deadpool เลยก็ว่าได้ กับการกู้จักรวาลที่กำลังล่มสลายของ Deadpool และการแท็กทีมร่วมกับ Wolverine มันอาจจะดูใส่มาหลวมๆ แล้วก็แปลกๆหน่อยในช่วงท้ายนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ทดแทนกันได้ก็คือการอัด fan service เข้ามาหาเราแบบไม่ยั้ง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ที่หนังเขาป้อนให้เราเนี่ย ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดี และพาเราหวนนึกถึงเหล่าฮีโร่ของ 20th Century Fox ในวัยเด็กกันเลยทีเดียวครับ
You were an X-Man. You were the X-Man. I am soaking wet right now.
และที่หนังทำถึงอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย ก็คือการใช้เรท R ได้อย่างคุ้มค่าครับ เราได้เห็นคำสบถคำหยาบ และฉากแอคชั่นจัดเต็มแบบไม่มีกัก sequence ต่อสู้เนี่ย ให้วายคล้ายกับ The Kingsman เหมือนกัน ดูจบแล้วก็ภาวนานะครับ อยากให้ Marvel เนี่ยทำหนังเรท R แบบนี้มาอีกเยอะๆเลย รู้สึกว่ามันถึงเครื่องดีครับ กลายเป็น The Boy ไกลๆไปเลยเหมือนกัน โดยรวมเนี่ย Deadpool and Wolverine คือจดหมายรักถึง 20th Century Fox กับการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยใหม่ เป็นการต้อนรับเหล่า mutant เข้าสู่ MCU อย่างเป็นทางการ บทหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้กลมกล่อมมาก แต่ว่าอัดแน่นด้วยเซอร์ไพรส์และแอคชั่นมันๆ หรือฮีโร่ฝั่ง 20th Century Fox จะรักหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ ใครที่ไปดูมาแล้ว คิดเห็นอย่างไร สมการรอคอย และจะสามารถกู้จักรวาลมาเวลได้ไหม ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ